ชื่อคุณหมออุบลเลาหะเจริญสมบัตินะคะก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสระบุรีแล้วก็มีคลินิกส่วนตัวก็จบหมอมาประมาณ17ปีนะคะก็ปกติก็เหมือนท่านอาจารย์นะคะก็คือจบมาทางแพทย์แผนปัจจุบันตอนใช้ทุนเราก็แบบไฟแรงก็เป็นแพทย์ใช้ทุนแผนกอายุรกรรมก็ เราก็รู้สึกว่าวิชาการทางแผนปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างดีได้ทำนู่นทำนี่ได้รักษาคนไข้เราก็รู้สึกดีแต่พอผ่านมาสัก10กว่าปีอ่ะเราจะเริ่มรู้ว่าถึงจุดหนึ่งอ่ะแพทย์แผนปัจจุบันจะตันเหมือนกับพอเราเจอคนไข้ก็จะไปต่อไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคือเราพอคนไข้ถามเราจะทำอะไรต่อดีเราก็จะแผนปัจจุบันมันได้แค่เนี้ยเราก็จะไม่ได้อะแล้วคนไข้ก็จะไปสรรหาเองอะไรเงี้ยนะคะ จนเราในที่สุดก็โชคดีก็ได้มีโอกาสว่าในที่สุดก็ไปเรียนฝังเข็มเพราะอย่างสมมติอัมพฤกษ์อัมพาตเราก็ไปต่อไม่ได้อย่างมากเราก็แค่ให้กายภาพบำบัดส่วนใหญ่ก็จะดีระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่ตามความคิดเราคนไข้ก็จะยังไม่ได้ดีหมดพอไปเรียนฝังเข็มเราก็ดีใจมาอีกระดับหนึ่งว่าเราก็ได้ช่วยคนไข้บางเคสได้เพิ่มอีกแต่พอมา practice สักระยะหนึ่งก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้หมดคือประมาณว่า อย่างฝังเข็มมันก็มีช่วงเวลาทองอยู่6เดือนแรกคล้ายๆแผนปัจจุบันถ้าคนไข้มาเร็วก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเกิน6เดือนมันก็จะช้าเหมือนกันแต่ก็ยังได้นะทีนี้เราก็พยายามสรรหาวิธีอย่างอื่นเราก็โชคดีว่าเราเป็นคนไม่ปิดคือพอผ่านมา17ปีมันจะไม่ปิดอะไรละแบบอะไรก็ได้ที่จะช่วยคนไข้เนาะก็ไปมีคนชวน homeo อะไรเงี้ย homeopathy เคยได้ยินไหมคะก็จะเป็นศาสตร์พื้นของยุโรปก็ฟังดูน่าสนใจแต่เผอิญคอร์สเรียนมันแพงอะเนาะคือประมาณว่าหลายแสนต้องรอเก็บเงินนิดนึงก็ทิ้งไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะคะก็เผอิญโชคดีว่า สนใจหมดนะอย่างสมุนไพรไทยอะไรที่ดีแนะนำคนไข้แต่ว่าเราก็จะแนะนำแบบว่าไม่ได้ทำให้คนไข้อันตรายอ่ะเพราะว่ายุคนี้พวกในไลน์หรืออะไรที่ส่งมาเนี้ยน่ากลัวมากนะคะมีคนไข้แบบว่าไป ถ้าใครเห็นจะคุ้นๆนะเห็ดหลินจือต้มกับอะไรที่ออกมาช่วงเนี้ยมีคนไข้กินก็ไตเสื่อมไปเลยอะไรเงี้ยแบบหมอไตเจาะก็โอ้แบบทั้งสามีภรรยากินก็เสื่อมทั้งคู่เงี้ยก็คว่ำหม้อทิ้งกันเลยอะไรเงี้ยนะก็คือเราก็พยายามศึกษาว่าเพราะเราก็ไม่อยากทำอะไรไม่แน่ใจเราก็จะไม่ค่อยกล้าแนะนำเนาะเผอิญก็โชคดีว่ามารู้จักตัวเนี้ยตอนแรกเราก็จะแอนตี้เรียกว่าเราก็เล็กน้อยเนาะว่ามันมาทางเชิงนี้แต่ว่าเผอิญโชคดีว่าได้มาเจออาจารย์อาจารย์ก็อธิบายแบบวิชาการคือมันเหมือนมันมาจากวิชาการมันมีงานวิจัยรับรองเราก็เปิดใจนิดนึงก็ได้ปรึกษาอาจารย์ว่าเนี่ยตอนนี้ปัญหาว่าที่เจอนะก็คืออัมพฤกษ์ที่มันเกินโอกาสทองไปละแล้วตอนนี้มีที่คลินิกคนหนึ่ง3ปีละฝังมาคือท่านคนนี้คดีเป็นคุณยายอายุ60ปีปรากฏว่าเป็นอัมพาตรอบที่3อะค่ะแล้วก็2รอบแรกเนี่ยฟื้นคืนมาได้ก็ด้วยฝังเข็มครั้งหนึ่งปีหนึ่งกว่าจะเดินได้เงี้ยแต่รอบเนี้ยเผอิญหมอแผนปัจจุบันท่านนั้นบอกห้ามฝังเข็มว่ากลัวเส้นเลือดแตกอะไรเงี้ยก็ผ่านมา3ปีก็สุเกตศูนย์คือไม่มีแม้แต่กระดิกได้แม้แต่เล็กน้อยอะไรเงี้ยค่ะพอมาฝังเข็มเราฝังไป3เดือนมันก็แค่รู้สึกนิดนึงคือคนไข้หน้าตาแจ่มใสขึ้น กินข้าวได้ไม่ซึมอะไรแต่ว่ากำลังกล้ามเนื้อก็ยังไม่มาพอดีปรึกษาอาจารย์ว่าเฮ้ยอาจารย์3ปีละฝังเข็มโอกาสมันก็ดูตามความคิดตัวเองด้วยประสบการณ์ก็น้อยแต่ว่าคนไข้ยังเชื่อมั่นเพราะครั้งก่อนๆก็ฝังปีนึงขึ้นไปอะไรเงี้ยนะคะพอดีอาจารย์ บอกว่าเอ้ยตัวเนี้ยถ้ามีเซลล์ดีแม้แต่ตัวเดียวอ่ะมันยังมีโอกาสฟื้นฝนก็ถามว่าเฮ้ยอาจารย์3 ปีนะอาจารย์บอกเอ้ยถ้าไม่ได้ถึงขั้น10 ปีตายหมดเนี่ย ใช้ได้เราก็เอ้ยพอมาคุยกับคนไข้เคสแรกก็ตอนแรกก็ลำบากใจมากเพราะว่าเราก็เป็นหมอเนาะเราไอ้นี่มันก็ไม่ใช่ตอนคืออาจารย์มองว่าเป็นไม่ใช่อาหารเสริมแต่เซตเราก็ตอนจะบอกคนไข้อะมันก็จะลำบากนิดนึงก็เลยบอกคนไข้ว่าเนี่ยมันเป็นเซลล์บำบัดคือประมาณว่าสนใจไหมแต่ว่าหมอไม่รับประกันนะเพราะว่าอาจารย์แพทย์บอกว่าได้มีโอกาสได้ผลอาจารย์ท่านบอกว่าจะเห็นผลใน2 อาทิตย์แต่เราก็ขยายคนไข้เป็นว่าน่าจะเห็นผลใน 2-4 อาทิตย์คือเรากลัวว่าเดี๋ยวมันจะไม่ใช่เนาะเราก็ขยายเวลาไว้ก่อน แต่เราบอกไม่รับประกันผลนะเพราะว่าประสบการณ์จริงยังไม่มีเลยคนไข้ส่วนใหญ่เขา
อันนี้คือเคสแรกไหมครับ
เคสแรกที่เปิดใจเลยเพราะเป็น3 ปีเนาะเราก็เลยเฮ้ยไม่รู้จะทำไงคือประมาณว่าเราก็พูดตรงๆว่าเราตอนนี้ไม่มีเคสใช้จริงแต่อาจารย์ท่านใช้ได้ผลคนไข้ก็บอกไม่มีอะไรจะเสียเราขอลองอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือตอนนั้น
คนไข้อายุเท่าไหร่นะครับ
60 ปีค่ะเป็นอัมพาตครั้งที่3แล้วแต่ละครั้งก็ฝังเข็ม1
60
ปีขึ้นไปนะมีครั้งเนี้ยที่ไม่ได้ฝังแล้ว3 ปีนิ่ง
อันนี้คือนอนเขาเรียกนอนติดเตียงนะครับ
นอนติดเตียงใช่แต่ว่าก็จะมีแบบพา ลุกนิดๆหน่อยแต่ว่าถ้าเทสตามหมอก็คือเกรด0แบบไม่มีอะไรกระดิกเลยอะค่ะเนาะแล้วก็พูดก็แล้วพอดีหมอแผนปัจจุบันท่านก็กลัวเป็นซึมเศร้าท่านก็จ่ายยาซึมเศร้าเต็ม steam แล้วก็ยานอนหลับยาอะไรแบบมาก็แบบว่าหลับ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 
มึนมาเลย
มาแบบหลับหลับเลยค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงนะครับ
คือ ผู้หญิงค่ะแต่พอฝังเข็มไปโอเคตื่นขึ้นกินได้ไม่ต้องใช้ยานอนหลับแต่ไอ้กำลังกล้ามที่เรารู้สึกคือกำลังกล้ามเนื้อมันไม่มาเราก็กลัวคนไข้เสียตังค่าฝังเข็มฟรีไปปีนึงแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นไง
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอลองไปก็ตอนนั้นคือประสบการณ์คือใช้ Y-span ตัวเดียวเพราะคิดว่าถ้าบวก R square จะแพงนะด้วยเรารู้สึกว่าเรา
เป็นห่วงคนไข้
ก็ไม่ได้บอกว่ามีสองแบบที่เลือกเราก็ตัดสินให้คนไข้เลยว่าโอ้ดูแล้วคุณป้าน่าจะคุณลุงแกก็แก่เนาะขาโอเอเอ้ยข้อเสื่อมก็แบบลำบากเราก็จะตัดสินไม่ให้คนไข้เองเนาะก็ใช้ Y-span ตัวเดียวแล้วก็ให้กิน3 เม็ดเช้าเย็นเพราะอาจารย์แนะนำมาปรากฏว่าเราก็บอกคนไข้ว่าเฮ้ยประมาณ 2-4 อาทิตย์ปรากฏว่า3 วันต่อมาคนไข้โทรไปปลุกแต่เช้านะคะแล้วก็บอกว่าหมอทำสำเร็จแล้วคือประมาณว่าหมอก็ตกใจนะคือคนไข้ก็บอกว่าหมอทำสำเร็จแล้วสมมติหมอก็ให้สำเร็จอะไรก็บอกว่าคนไข้กระดิกได้
โอ้
ตอนหมอก็อึ้งไปกับเคสนี้ 3 วัน
ขนลุกแทนเลย ผมขนลุกแทน
แต่หมอยังไม่เชื่อนะตอนนั้นหมอยังบอกว่าคนไข้กระตุกหรือเปล่าประมาณว่ามันเร็วเกินไปตอนที่เราอ่ะก็เลยพอดีวันนั้นหมอติดธุระก็บอกว่าเดี๋ยวพอดีหมอลายาวก็บอกว่าเดี๋ยว1 อาทิตย์เจอกันแล้วพอดีคุณลุงที่โทรมาคุณลุงก็บอกว่าคิดเหมือนกันเลยว่ากระตุกหรือเปล่าแต่พอพาไปยุงเข้าน้ำเฮ้ยมันมีแรงขึ้นเหมือนมันไม่ใช่เหมือนเดิมก็เลยเอ้ยพอ1 อาทิตย์มาเนี่ยคนไข้ก็รีบมาเฮ้ยกำลังกล้ามเนื้อมันกลับขึ้นมาจริงฮะจากคนไข้พาเดินขึ้นเตียงมันเริ่มยกขาได้ถ้าทางการแพทย์มันก็ประมาณเกรด3ขึ้นมามันดีเลเวอร์นะคือ 2-3 พอดีเคสนี้ก็เลยเป็นเคสเปิดใจว่าแบบหนึ่งมันน่าจะผลจาก Y-span แหละเพราะว่าฝังเข็มเราฝังด้วยสูตรเดิมมาประมาณ3 เดือนละ2 ครั้งต่อสัปดาห์ยาเยอะถามแล้วคนไข้ก็ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้ไปกินอะไรเพิ่มก็คิดว่าอันนี้แหละแล้วคนไข้นะจากตอนแรกพูดเราถามตั้งเยอะคนไข้ตอบเราคำสองคำเนาะ
ครับ
วันนี้คนไข้เดินมาลูบไหล่ลูบหลังแล้วก็บอกหมอ ชาติหน้าขอให้เกิดมารวยกว่านี้ชาติหน้าขอให้เกิดมาฉลาดกว่านี้ คือมาน้ำไหลไฟดับเลยนะคะเราก็อึ้งไปว่าเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่านี่มันก็คือความสุขแบบนึงก็เลยเริ่มเปิดใจกับเคสแรกคือเคสเนี้ยแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็เลยพอตอนแรกน้องชายเป็นหมอสมองกับไขสันหลังก็ anti นะเพราะว่าก็แนวแพทย์แผนปัจจุบันนะเนาะพอเห็นเคสนี้น้องชายก็ยังบอกมันเพิ่งเคสแรกมันฟลุกหรือเปล่าแต่ก็แปลกๆแล้วว่ามัน3 ปีเสร็จแล้วเราก็บอกอ้าวก็ครั้งแรกเธอเป็นคนตรวจกล้ามเนื้อเธอโน้ตไว้เองนะเว้ยเนี่ยเราก็พูดไปน้องก็เริ่มฟังหูไว้หูพอมันเรามั่นใจเคสเนี้ยเราก็ชักเอาแล้วว่าเคสไหนที่ยังค้างๆอยู่จากฝังเข็มเนี่ยก็เริ่มแนะนำแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีเคส3 ปีได้ผลอันนี้ไม่ถึง3มีโอกาสนะก็เลย จากประสบการณ์ก็ตอนนี้ใช้มาประมาณ 2-3 เดือน3 เดือนประมาณ2 เดือนกว่าเนาะก็เคสที่ใช้อัมพาตทุกคนน่ะส่วนใหญ่ตามประสบการณ์ดีขึ้นทุกคนเพียงแต่จะดีเร็วดีช้าก็คือถ้าตามประสบการณ์นะคนส่วนใหญ่ขาจะมาก่อนที่อาทิตย์แรกเลยอาทิตย์แรกถึงที่2เนี่ยเหมือนคนไข้จะทุกคนจะตอบรับว่าขาแล้วที่2หรือ3เนี่ยจะแขนแต่ก็จะมีเคสยากๆที่มีเคสหนึ่งก็เป็น7 เดือนแล้วเหลือแขนอ่ะแล้วพอดีฝังเข็มเราก็ไม่ฟื้นไปฝังเข็มหมอจีนก็ไม่ฟื้นแล้วหมอจีนก็บอกไม่น่าจะฟื้นกว่านี้เท่าไหร่ไปกายภาพไปอะไรตลอดนะหมอนวดตลอดปรากฏว่าพอดีเคสนี้ก็ตอนหลังได้รับรู้จาก life coach ที่มาศึกษาก่อนว่าบวก R square ได้อะไรผลดีก็เลยลองปรากฏว่าเคสนี้เขาบอกว่าก่อนจะรู้สึกก่อนจะขยับได้เขาบอกเขารู้สึกเหมือนอะไรมันวิ่งเขาบอกเขารู้สึกว่าเหมือนเส้นประสาทมันวิ่งไปที่มือเขาก็เชื่อมั่นว่ามันจะต้องขยับได้แล้วเช้าวันหนึ่งเขาก็มือกระดิกได้นะแต่คนนี้ก็ช้าหน่อยประมาณอาทิตย์3หรือ4เนี่ยค่ะ
อันนี้ทานยังไงครับ
แล้ว อันนี้อะไรนะคะ
เคสนี้ทานอะไรบ้างครับ
Y-span เอ้ยก็คือ Y-span 3 เม็ดเช้าเย็นแล้วก็ R square ตามสูตรปกติตามข้างขวดนะ
Day 6 night 2
ใช่อ๋อ night 2ใช่ไหมอันนี้ให้
night
night 1ก็ยังว่าทำไมเขาให้ ก็ยังทำไมว่าขวดมันไม่ก็ข้างขวดมันเขียนว่า1 เม็ด
ใช่ครับข้างขวด
ก็ยังงงว่าทำไม day กิน
ตามอย.
ก็เลยว่าทำไม day กินได้2เอ้ย1 เดือน night กินได้ 2 เดือน
ถ้าข้างขวดเนี่ย day ให้กินแค่3ด้วยซ้ำไป
แต่คนนี้ night 1ก็ฟื้นนะ ก็ประมาณนะ
นี่แค่หนึ่งนะ
แต่ว่าก็ต้องตามดูต่อเพราะว่าคือเขาดีขึ้นแต่มันก็ยังไม่ได้กลับมาเกรด5เต็มเหมือนพวกเราอะแต่ว่าคือทุกคนก็โอเคมาต่อครั้ง2กันแล้วก็เริ่มมั่นใจขึ้นพอตอนนี้ก็ประมาณ10กว่าเคสก็น่าจะโอเค
มีเคสที่หมอฝนถามไปใน life coach
ขอถามเยอะมาก
อยู่เยอะมากนะผมว่าแคปผมก็อยู่ในกลุ่ม life coach แล้วผมอ่านไม่รู้เรื่องเลยฮะเป็นภาษาต่างดาวหมดเลยฮะ
พอดีพออัมพาตดีไปหลายเคสน้องชายก็เริ่มหันมามองน้องชายเขาเป็นหมอสมองไขสันหลังอ่ะก็จะมีเคสพวกกระดูกทับเส้นหรือว่าพวกอุบัติเหตุที่กระดูกตัดไขสันหลังแล้วหลังผ่ามันฟื้นไม่หมดน้องเขาก็เลยถามว่าจะมีโอกาสใช้ไหมก็เลยถามอาจารย์ค่ะ
ครับ
แต่ว่า
งั้น ถ้าเรียนถามหมอฝนตอนนี้ว่าถ้าเทียบกับวันแรกเคสแรกกับปัจจุบันนี้เนี่ยความมั่นใจต่างกันยังไง
ถ้าในอัมพฤกษ์อัมพาตส่วนตัวนะดีขึ้นทุกเคส
อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วถ้าคนที่ไม่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ใช่ใช่ ถ้าไม่อัมพาตเนี่ย
สิ่งที่คุณหมอมองว่ามันดียังไง
ถ้าดูตามกลไกอ่ะมันน่าจะดี
ครับ
มันดีนะแล้วก็ส่วนประสบการณ์ของเองพอดีเราก็กะว่าเราก็อยากกินพิสูจน์นะเรา
ครับ
ตัวเองเนี่ยคล้ายๆอาการเริ่มชาเพราะว่าเหมือนนั่งเหมือนกับนอนนั่ง ตั้งมือถืออะไรเงี้ยแล้วก็ดูซีรีส์ดูอะไรเงี้ยนะ แล้วก็โทษดูวิชาการด้วยนะ คือประมาณว่าเราก็มามีมือชาก็น่าจะเป็นอาการเริ่มต้นของพังผืดทับเส้นประสาทตอนตัวเองกินไปอ่ะวันที่2อ่ะชักรู้สึกว่ามันเบาลงแต่คิดว่าเป็นอุปทานเพราะว่าของตัวเองมันกินก่อนคนไข้เนาะก่อนได้คนไข้แต่พอวันที่3-4รู้สึกเบาลงแต่สรุปก็คือว่าถ้าเป็นระยะแรกอย่างตัวเองเพิ่งมีอาการประมาณเดือนนึงอ่ะรู้สึกเห็นผลเร็วแต่ว่าเจอพี่อีกคนนึงที่เขาเป็นมานานแล้วผ่าก็ไม่หายอะไรเงี้ยอันนั้นสรุปเขาต้องเพิ่มขนาดกินไปถึง3เม็ดเช้ากลางวันเย็นแล้วก็ดีขึ้นแต่ของตัวเองเนี่ยแค่2เม็ดเช้าเย็นเพราะว่าเพิ่งเป็นอ่ะก็ลงได้
ครับ ครับ ครับอันนี้อีกเคสหนึ่งนะที่หมอฝนถาม เรื่องของสะเก็ดเงิน
อ๋อ ได้สะเก็ดเงินกับอัมพาตเส้นประสาทคู่ที่7เนาะคืออันนี้พอดีไม่ใช่เคสส่วนตัวเป็นพี่พยาบาลที่รู้จักกันนานมาด้วยนะคะพี่ปุยนะคะจากอันนี้
ครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ได้
อ๋อครับ
ได้ถ้าพี่ปุยเล่าอาจจะละเอียดกว่าเราละ
ครับ
ได้
จะเชิญดีไหมครับเชิญพี่ปุ๋ยดีไหมครับ
ก็คือ พี่ปุยเล่าไหม
เชิญพี่ปุ๋ยหน่อยครับเชิญครับ
ของตัวเองก็จบแล้วละกันเดี๋ยว
อันนี้เหมือนเราอยู่ในห้องนักเรียนแพทย์เลยนะ
ก็
บรรยากาศ
ขอบคุณอาจารย์หมอฝนนะครับครับจบเลย
เอาหมอฝนจบเลยเหรอครับโอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ค่ะก็เป็นเคสของน้องชายอะค่ะ คือตอนแรกเขาเป็นตับก่อนตับไวรัสตับอักเสบบี อันนี้มันขึ้น SO เอ้ย G SGOT ขึ้นไป 1,500
พูดศัพท์เทคนิคได้เลยครับแล้วเดี๋ยวพี่หมอช่วยแปลให้ผม
ค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็900อย่างเงี้ยค่ะมันสูงมากเลยตอนนี้ สะเก็ดเงินเขาที่เป็นที่เท้าที่ขาแข้งเนี่ยค่ะ ก็มีนิดเดียวแต่ว่าพออันเนี้ยมันขึ้นเห่อะทั้งตัวเลย ก็เลยให้เขากิน แห้งลงแล้วก็ ดีขึ้นเลยอะค่ะ
ใช้เวลานานไหมครับ
สำหรับสะเก็ดเงิน 2 ถึง 3 สัปดาห์
2 ถึง
ค่ะ
3 สัปดาห์
คืออาทิตย์แรกเนี่ยมันแห้งแล้วจากนั้นก็ มันก็ ไม่มี <laughs> มันหายอะค่ะ
ใช้ Y-span อย่างเดียว
Y-span อย่างเดียวค่ะ
ทานเช้าสอง
เช้า2เย็น 2 แล้วก็มี
เย็นสอง
G3 กินอาทิตย์เดียวเพราะว่านี่ขึ้นเชียงใหม่ก็ไม่ได้กิน <laughs> ก็เลย
ครับ
หายก็
ขอบพระคุณนะครับคุณฝนครับ
ขอบคุณมากครับ